เก็บแตงทุกคน แตงญี่ปุ่น เราปลูกหลายเดือนแล้วล่ะทุกคน แต่มันก็ยังแบบว่าได้เก็บอยู่ตลอดอะค่ะ มีลูกให้กินตลอด อาจจะไม่ค่อยงามแล้วล่ะ อันนี้ไงลูกหนึ่งโอ๊ยเก็บถึงไหมเนี่ยทุกคน โอ้ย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  นี่ไง ได้สามหน่วย มะแตงอุ้ย ร่วงเลยทุกคน เอ๊ะมันร่วงลูกนี้ร่วงเนี่ย เครือมันตาย นี่ไงทุกคน ได้แตงสามลูก เนี่ย เราก็ยังได้กินอยู่นะทุกคน แตงเริ่มจะนั่นแล้วล่ะ เอ๊ะแต่ยังมีออกดอกอยู่นะ เนี่ย มีลูกเล็กอยู่ค่ะทุกคน ฝั่งทางนี้ก็มะเขือพวงนี่มะเขือพวง อีกหน่อยเราก็ได้เก็บมะเขือพวงกินแล้วทุกคน งามมากเลยค่ะ อันนี้เราปลูกบวบหอมไว้นะคะทุกคน สามกระถางเนี่ย ปลูกบวบหอม รอดูว่า จะเจริญเติบโตไหม